สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่าน
สีแดงได้นะคะ เพราะว่าในส่วนของพรมแดงนะคะ
เวียนเทียนจะ
พื้นที่สำหรับการ
เวียนเทียนตรงที่
นั่งนะคะเพื่อ สวดมนต์ในช่วงเย็นเจริญจิตภาวนานะคะ
ท้องสนามหลวง
ยังไงใครที่มีความประสงค์นะคะที่ต้องการจะร่วมในส่วนของพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะคะท่านสามารถเข้ามานั่งในพื้นที่พรมแดงได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการ เวียนเทียนค่ะท่านยังคงสามารถเดินเวียนเทียนได้นะคะตามปกติแต่ว่าจะเป็นในส่วนของพื้นที่นอกพื้นที่สีแดงนะคะซึ่งจะเป็นพื้นที่สำหรับการเดินเวียนเทียนนะคะ
เป็นครั้งแรกและครั้ง ประวัติศาสตร์เนาะ ที่บ่าวอ้อนได้มากราบสักการะ พระมหา อันนี้ สารีริกธาตุที่ซึ่งนำมาจากประเทศอินเดีย
ค่ะเรียนเชิญนะคะใกล้จะถึงในช่วงเวลาของพิธีเจริญพระพุทธมนต์แล้วนะคะท่านใดมีความประสงค์นะคะต้องการที่จะมาร่วมสวดมนต์นะคะมาร่วมเจริญจิตภาวนาจิตนะคะกับเรานะคะท่านสามารถที่จะ
มาร่วม มาสวดมนต์และก็เวียนเทียนครับ คนเยอะมากเลย
นั่งบริเวณโซนพรมสีแดงได้เลยนะคะ
คนเยอะมากเลย เวียนเทียนครับ
และในส่วนของท่านที่ต้องการจะ ทำการเวียนเทียนค่ะท่านยังคงสามารถเวียนเทียนได้นะคะอย่างต่อเนื่องนะคะ
เวียนเทียนครบ 3 รอบ
ระหว่างที่นะคะเรามีพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะคะท่านอยากจะนั่งสวดมนต์นะคะหรือท่านอยากจะเดินเวียนเทียนและสวดมนต์ไปด้วยก็ได้นะคะ
คนเยอะมากครับ มีทั้งพระทรงองค์พระเจ้าด้วย
ตามสะดวกของแต่ละท่านเลยนะคะหรือท่านใดมีความประสงค์ต้องการค่ะที่จะมา
เป็นบุญวาสนา
นั่งนะคะใน พื้นที่นะคะสามารถที่จะเข้าไปนั่งประจำที่นั่งในโซนพื้นที่พรมสีแดงได้เลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้นะคะก็ถือว่านะคะแดดร่มลมตกแล้วนะคะสามารถที่จะมานะคะร่วมในส่วนของกิจกรรมตรงนี้ได้นะคะยังไงเรียนเชิญนะคะบริเวณ
คนเยอะมากครับ วันนี้วันอาทิตย์ จนถึงวันที่3เนาะ
ด้านหลังมณฑปนะคะเรายังมีพื้นที่นะคะเหลือให้สำหรับทุกท่านค่ะที่มีความประสงค์ที่จะมาต้องการ
จนถึงวัน 3เดือน
ร่วมในส่วนของพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะคะเรียนเชิญนะคะแล้วก็
3เดือนหน้าเลยล่ะ
ท่านใดค่ะที่ต้องการจะเวียนเทียนนะคะ
คนเยอะมากเลย
นอกพื้นที่สีแดงนะคะท่านสามารถเดินเวียนเทียนได้ตามปกตินะคะยังไงเรียนเชิญเลยนะคะ มา ค่ะเรียนเชิญนะคะนั่งบนพื้นที่สีแดงได้เลยนะคะสำหรับท่านที่จะมาร่วมสวดมนต์ในช่วงเย็นวันนี้นะคะกับพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะคะ
คนเยอะมากเลย
เดี๋ยวเรามีหนังสือสวดมนต์แจกให้ด้วยนะคะ ท่านจะได้อ่านบทสวดไปนะคะ ระหว่างที่นะคะเรามานั่งเจริญจิตภาวนากันในช่วง
ตรงนั้น
เย็นวันนี้นะคะเรียนเชิญเลยนะคะในโซนพื้นที่พรมแดงนะคะ
เป็นสารีริกธาตุเนาะ ของพระพุทธเจ้า ซึ่งนำมาจากประเทศอินเดีย
ในโซนพื้นที่พรมแดงนะคะท่านสามารถที่จะไป นั่งสวดมนต์ได้นะคะเรามีหนังสือสวดมนต์นะคะแจกให้สำหรับทุกท่านด้วยนะคะในใครมีความประสงค์ต้องการนะคะที่จะมา
เหลืออีกรอบหนึ่ง
ร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะคะเรียนเชิญเลยนะคะตอนนี้ค่ะบริเวณพื้นที่สีแดงด้านหลังมณฑปนะคะยังมีที่ว่างอยู่จำนวนมากนะคะ
คนเยอะมาก เย็นๆคนหลั่งไหลเข้ามาเพราะว่ามันไม่แดดครับ
ประชาชนทุกท่านนะคะที่มีความประสงค์ต้องการที่จะ
ไม่มีแดด
ร่วม ใน
มีคนเข้าแล้วก็คนออก
พิธีเจริญพระพุทธมนต์นะคะสามารถนั่งได้เลยนะคะเรียนเชิญเลยนะคะ นั่งขยับเข้าไปแบ่งปันพื้นที่กันได้เลยนะคะ
มีทั้งคนเดินเข้าแล้วก็เดินออกนะครับ
เรียนเชิญเลยนะคะ ใน พื้นที่สีแดงนะคะจะเป็นพื้นที่สำหรับ การเจริญจิตภาวนาการสวดมนต์ในช่วงเย็นวันนี้นะคะ
กำลังเดินเข้ามาก็เยอะ
ท่านใดมีความประสงค์ที่จะ ได้นะคะ
คนเยอะมากเลย เหลืออีกรอบหนึ่งครับบอลเหลืออีกรอบหนึ่ง ตรงโน้นจะเป็น ประวัติเรื่องอะไรไม่รู้ตรงนั้นตรงจอนั้นจะเป็น สารีริกธาตุนะครับ นี่ครับ ตรงจอนี่ครับ เนาะ ซึ่งสายออกมาจากตัวโน้นแหละ
ค่ะเรียนเชิญเลยนะคะ
ก็จะเป็นกล้อง
ท่านใดที่มีความประสงค์ต้องการค่ะ
เนาะ
จะมา
ดึงภาพออกมาจากด้านโน้นคือตรงนี้นะครับ
ร่วม ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะคะเรียนเชิญ
ใช่มันจับ เป็นสัญญาณ
นี่ครับ
ท่านนั่งในโซนพื้นที่พรมสีแดงได้เลยนะคะ
channel ได้ตา ชัดมากแล้ว
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะนำหนังสือสวดมนต์นะคะมาแจกให้สำหรับท่านที่มานะคะร่วมเจริญจิตภาวนาในช่วงเย็นวันนี้ด้วยนะคะ
และอีกรอบหนึ่งครับก็ครบ3 รอบแล้วครับ
ถือว่าเป็นนะคะ การร่วมบุญเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะสำหรับทุกท่านค่ะที่ เดินทางมากราบไหว้สักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุในครั้งนี้นะคะ
เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตครับที่ได้มา
เรียนเชิญเลยนะคะแล้วก็สำหรับท่านใดค่ะที่มีความประสงค์ต้องการจะเวียนเทียนนะคะท่านยังคงสามารถเวียนเทียนได้อย่างต่อเนื่องนะคะแต่พื้นที่สำหรับการเดินเวียนเทียนนะคะจะเป็นพื้นที่ค่ะที่อยู่นอกพื้นที่พรมสีแดงนะคะหนังสือสวดมนต์รอสักครู่นะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่นำมาให้นะคะ
อีกหน่อยจะมีการสวดมนต์นะครับ
รองเท้านะคะเอาไว้ข้างๆตัวท่านนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะมีพระสงฆ์นิกรนะคะมาร่วมเป็นจำนวนมากนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะที่นั่งพื้นที่สีแดงตรงไหนยังว่างนะคะขยับเข้าไปได้เลยนะคะแบ่งปันพื้นที่กันได้เลยเราจะได้มาร่วมเจริญจิตภาวนากันในช่วงจะได้สวดมนต์ไปพร้อมๆกันในช่วงของพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะคะแล้วก็ในส่วนของการเวียนเทียนค่ะทุกท่านยังคงสามารถเดินเวียนเทียนได้อย่างต่อเนื่องนะคะระหว่างที่มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ค่ะท่านสามารถเวียนเทียนได้นะคะพร้อมกับเวียนเทียนไปด้วยและสวดมนต์ไปด้วยได้นะคะตามสะดวกของแต่ละท่านเลยหรือท่านใดที่มีความประสงค์ค่ะต้องการที่จะนั่งเจริญจิตภาวนานะคะสวดมนต์เย็นในวันนี้นะคะสามารถนั่งได้เลยนะคะพื้นที่สีแดงตรงไหนยังว่างนั่งได้เลยนะคะ
ครบ3รอบแล้วครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธระนังคัจฉามิ
บอลเวียนครบแล้วครับ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
เวียนครบแล้ว
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
คนเยอะมากเลย
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
แต่ที่ยังไม่ได้มาเนาะก็มีโอกาสอยู่นะครับ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ยังมีโอกาสอยู่ครับ มาให้ได้นะครับ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
เราต้องมาให้ได้ มากราบสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ซึ่งนำ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
มาจากประเทศอินเดีย
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
คนเยอะมากเลย
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เย็นๆคนยิ่งเยอะครับ ตอนนี้กำลังสวดมนต์ครับ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา
ตอนนี้กำลังสวดมนต์ครับผม
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มาติยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้างด้านนอกจะมีน้ำดื่มเลยนะครับน้ำดื่มฟร
สุราเมรย มัชฌะปีมาทัฏฐานา
มีน้ำดื่ม สะอาดบริการด้วยครับด้านนอก
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา
คนเยอะมาก
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อยู่ตรงเต็นท์ก็เยอะมากครับ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุ
พลูถะมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพะพยวินาสายะปริตังรูถะมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพะโรคะวินาสายะปริตังรูถะมังคลัง
ราชังสเตนังสะโทนริน อัง อาโอสระ โอ อังสเมตาภะทัน ตา อวิคิตจิตาปริตังปนา ตุ สัพเพกาเมจรูเป กิริสิกลตเต ยันตริเก วิมา เน ตา ธรรมสวนกา โล อายังพระทัน ตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
สรณังคัจฉา มิทเวสันทวาทัสสะ
จะสหัสสะ อุปัตถเว อเนกา อันตรายาปิวินัยสันตุอาเสสโตสัมพุทเท ปัญจปัญจ สัญจจตุวิสติสหัสสเกตัสสะตสหัสสะนินามามิสิราสา ธัมมัญจะสังฆัญจะอันทะเรนะ มามิ นะมะการานุภาเว นะหันตุ สัพเพ อุปัตถเว อเนกา อันตรายาปิวินัสสันตุ